วันก่อนไปนอนโรงแรม 5 ดาวมานะคะทุกคนแล้วคือติดใจที่นอนของเขามาก จนต้องกลับมาหาซื้อเองเลย ไปหาข้อมูลในเน็ตนะคะ สุดท้ายก็ได้มาเป็นที่นอนยี่ห้อ Sleep Happy เป็นแบรนด์ที่เขาผลิตที่นอนให้กับโรงแรม 5 ดาวมามากกว่า 30 ปีค่ะทุกคน จัดการช่วยกันยกเตียงเรียบร้อยค่ะทุกคนคือน่านอนมาก คืออยากจะบอกว่าสัมผัสแรกคือน้องนุ่มเด้งดึงดึงมาก ซื้อเตียงไม่พอนะคะ ต้องซื้อหมอนมาด้วยแล้วหมอนก็คือนุ่มมาก คือแบบเอาละคืนนี้ฉันนอนสบายแน่ คือตามหาที่นอนแบบนี้มานานมากทุกคน เขาจะเป็น Pocket Spring นะคะ เสริมด้วย Comfort Foam จะช่วยลดการสะเทือนของผู้ที่นอนรอบข้างนะคะ แม้ว่าเราจะมีตัวป่วนทำให้สะเทือนสักแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่สะเทือนถึงการนอนหรอกค่ะ หลับสบายมาก เสียงดังแค่ไหนเราก็ยังฝันหวานอยู่นะคะ ราคาก็แสนถูกเริ่มต้นที่ 700 บาทต่อเดือน รับประกันโครงสร้างนานกว่า 10 ปี แถมส่งฟรีทั่วประเทศ ที่ราคาถูกขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าเขามีโรงงานเป็นของตัวเองเลยนะ ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญตอนนี้เขามีแคมเปญสำหรับครอบครัว Sleep Happy รีวิวลงใน TikTok ลุ้นรับรางวัลถึง 10,000 บาท พร้อมใส่แฮชแท็กตามนี้เลย หลับสบายจนถึงเช้าเลยค่ะทุกคน